Three, two, one.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Red Dead Redemption สอง กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตามหาปืนเทพๆกันนะครับ โดยที่เราจะต้องทำภารกิจที่เมืองวาเลนไทน์กันก่อนนะครับ ก็คือในร้านเหล้าร้านนี้นะครับ เราอยู่ตรงนี้ขวามือนะครับ เราก็เข้ามา
Try to remember what really happened at Sylvia's Saloon back in seventy-six.
เพื่อ รับภารกิจนะ ครับ อาจจะทำไม่หมดทุกคนก็แต่ก็จะ พยายาม
It's not bunk, Mister Calloway, sir.
Who's your friend there?
Put that in your fucking book, Plato. This is Jim Boy Calloway. The Jim Boy Calloway.
Who?
The gunslinger. Fastest left-handed draw that ever drew breath. He once killed fourteen men in a fight at Woozy Hollow.
มันแล้วก็ช่าง หัวมันเถอะ มันก็บอกว่าไอ้คนนี้มันเป็นนักนักแม่นปืน แต่ว่ามันก็เลยจะจ้างเราให้ไปฆ่ามือปืนแล้วก็ถ่ายรูปมานะ เราไปที่หิมะกันก่อนดีกว่านะ เป็นคนเม็กซิกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่หิมะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปตามทางเลยครับ
Yeah.
สถานที่ก็อยู่ตรงนี้นะ มันจะขึ้นมาร์กอยู่ในแผนที่ให้เราเห็นนะครับ ก็มาตามทาง ก็จะมีแคมป์ของพวก
Easy.
เม็กซิกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
Hey, who's that? You in the wrong camp, stranger.
อ่า
You don't want to die for Hernandez, do you? Take me to him. I got some questions to ask.
Uh, okay. If it's just questions, she's up in the cabin. Don't shoot this fool! He's having words with the boss.
อาเธอร์ก็บอกว่านายคงไม่อยากจะตายเพราะหัวหน้าแกหรอกนะ พาฉันไปหามันทีหัวหน้าของแก ฉันแค่อยากจะคุยด้วยอ่ะ นี่คือคุยจริงๆใช่ไหม <laughs> โอเคก็เรียกฟากรูออกมา
Blacko Hernandez? I don't want any trouble. I'm here to speak with you
ผมอยากจะ คุยกับคุณเกี่ยวกับบอยคาร์เวย์
about Boy Calloway. I'm unarmed.
ผมไม่ติดอาวุธไอไอถุยน้ำลาย
I just want to talk
แค่อยากจะคุยนะ
about Boy Calloway.
เอาได้เลย
Here's your message.
นี่คือข้อความของแก มันอยากจะดวลก็ดวลยิงแม่งเลย ไอ้ลูกน้องก็จะวิ่งหนีไปนะครับ ลูกน้องมันไม่ทำอะไรเรา แล้วก็ไม่ไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับ อยู่ใครอยู่มัน เนี่ยเราก็จะเก็บปืนมันได้ เราจะเอา เดี๋ยว เรียกเขาเรียกมาก่อน ขอเอา ปืนกากๆมาสลับกันดีกว่า ไม่กากแล้วก็เอาปืนธรรมดามาสลับ เนี่ยมันขึ้นนี่ไง โอเคได้ละ กว่าจะสลับได้ไอวีน คือมันก็ อ่าดูปืนมันแป๊บ ก็เท่นะมีรูปหัวกะโหลกด้วย กดเล็ง ซูมเข้าไปเท่ๆ เอาเอมเมดกรันเจอร์ก็แล้วกันนะครับ อ่า พี่หัวร้านของเรานะครับ โอเคก็ตัดไป หามันเลยแล้วกัน
Okay, folks.
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของเอมเมดกรันเจอร์กันแล้วนะครับ ว่าไง
Hey, you.
What do you want?
แกต้องการอะไร
Howdy. You Granger?
สบายดีไหมกรันเจอร์หรือ เปล่า
That's my name.
นั่นแหละชื่อของ
My occupation, too, if you hadn't noticed.
ฉัน แล้วกู ก็ทำงาน
Weren't always like that, though, were you? You used to be a quick draw guy. You knew Jim Boy Calloway?
คุณคงจะเป็น มือปืน ที่ยิงได้เร็ว
Used to be's correct. Them days are long over. And who might you be?
มันก็นานมาแล้ว
Don't matter. I need you to tell me about Jim Boy.
อ่า ก็ถาม ข้อมูล เกี่ยวกับจิมบอ
Just a quote for the book.
ยนะข้ามข้าม เราต้อง
All right.
เก็บไอ้คาดนี่ก่อน
Shovel your damn shit.
Jim Boy wasn't nothing, you know. Me, I killed men,
แล้วมันไม่ปีนให้ด้วย
animals, I even killed rocks.
เก็บขี้หมู
I shot folks, stabbed folks, skinned folks.
มันก็บ่นเรื่องของตัวเองนะครับ
Boy,
ก็คือเรามาถามเรื่องจิมบอยคาราเบมันก็ไม่สนใจนะครับ
let me work.
แล้วเธอบอกอย่าพูดมากให้กูทำงานที
But I know what's coming out of them. I bashed folks, butchered folks, I burned folks alive, buried folks even. One time, I, I get it, all right? You're me. What about Calloway? You have no idea, girl. Like, effeminate type like you, I'd probably have chopped your head off
โอเคก็หมดแล้ว
and eaten you like a sausage. Well, yeah.
Now it's clean enough to eat off.
Uh, I guess I'm done.
Get that barrel to the shit pile, and I suppose you is.
All right.
No shortage of shit round here. Comes from hungry hogs and no hands.
Uh, uh, hell, uh, that stinks. Whew. Okay, I cleaned up your mess. Go on. Tell me about Calloway.
I said I'd tell you stories. I didn't say they'd be about him.
Don't trifle with me, old man. You knew him. Just give me something, anything.
You making a book, you should make it about me.
They're just words, is all. Give me something to say and I'll leave you alone. You owe me that.
Hey, you be careful. Killer like me, it don't take much to end up on the end of my knife. One time, I...
Hey, you know what? I don't think you were anything at all. Just a crazy old man.
I ain't a killer? Well, you'd already be hog feed. I hadn't made a deal with the Federals got this farm.
This is your last chance, Mister Granger. Give me a quote for the book.
Hey, hey, you don't, you don't hit no man of peace, no government witness.
Calloway said you was full of piss, but he didn't tell me the half of it.
I'm itching to drop you, girlie. Only you ain't worth my time. I, I got too much to lose.
Too much to lose? Well, seeing as I cleaned up this pigsty, I figure I'm in my rights to wreck it. Let's see.
You don't want to do that? You walk away right now.
Well, well. All I wanted was a quote.
<laughs> อาเธอร์จะ
You don't know who you're trifling with.
ระเบิดที่ นี่แล้ว
That's my stick!
ก็คืออาเธอร์ก็มาถามเก็บจิมบอยมันก็พูดเรื่องของตัวเองนะไม่ยอมพูดเรื่องของจิมบอย
Away
มันก็เถียง กัน
right now.
มา อาเธอร์บอกกูหมั่นไส้วางระเบิด
Don't do it!
ขี้หมูของมึงเลยก็แล้วกัน
There you go.
ไปแอบแอบเดี๋ยวโดนขี้หมูนะ
No. No.
<laughs> โคตรชิวอาเธอร์
No! You did not!
ตูม เรียบร้อยเละเป็นขี้
No!
<laughs> อีขยะแขยงสัส
You just took yourself a regular shit shower, Mister Granger. Boy, that's real nasty.
You earned yourself a killing.
แล้วมันก็ เริ่มโกรธ
And I'm gonna enjoy it now.
แล้ว
Draw. It's gonna be the last thing you do.
มา เดี๋ยวเราจัดการมึงแล้ว กระบาลเต็มๆเอามันใช้มีดเหรอวะ มันมีปืนมันไม่ใช้ปืนวะ มากูขอแล้วกันนี่ ดูหน่อยสิ ปืน ลายอะไรวะเนี่ยสีดำเชียว ก็เท่อยู่มั้ง ไม่ค่อยเท่าไหร่วะปืนนี้ แชะ บิลลี่มิดไนท์ก่อนดีกว่า ปืนคู่สิงปืนคู่นะครับ
Alden, I need a word.
ขอถามหน่อยครับ
Hello, you. What can I help you with?
There's an old gunslinger I'm looking for.
ก็ถา มหามือปืน
Heard he comes through here. Name of Midnight Billy?
ชื่อบิลลี่มิดไนท์
Oh, that old soak? Yeah, he spends days on board these trains, but he's going nowhere but the gutter. I imagine you'll find him riding the next one through here. Either that or the next one. Try 'em both. Look in the bar car.
มันก็บอกว่ามันชอบอยู่บนรถไฟ น่าจะขบวนนี้แหละ อันนี้ซื้อห้องได้ อ่าถาม
Mister Midnight?
คุณมิด ไนท์
Excuse me, I'm trying to drink.
ขอโทษนะฉันพยายามฉันจะดื่ม
Mister Midnight, listen, this won't take a moment. I just want to talk with you
ไม่นานหรอก ครับ แค่อยากจะคุย ด้วย เออเหมือนเดิมครับคำพูด
about your old days as a shootist.
Get away from me! I
Hey,
ยังไล่เราหนี
didn't shoot him in his sleep.
no one's saying that.
I didn't shoot him in his sleep, and if I did, it was the only way.
Not a problem. I'm here About Jim Boy Calloway, and <laughs> no one shot him yet.
I knew you'd come for me. Get away from me!
เฮีย ร้อนตัวละ
Mister Midnight! Ah.
ไล่ล่าไล่ล่า จะไปไหนไอ้มิดไนท์ <laughs> แม่งปีนขึ้น ขบวนรถไฟไปละ โดดพลิ้วนะมึง กูรู้ว่ามึงจะมา กูรู้
I knew you'd come for me!
นั่นแหละ กูรู้ว่ามึงจะมา มันไม่ใช่ความผิดกู
You don't know nothing, Mister Midnight.
คุณไม่รู้อะไรคุณมิด ไนท์ผมแค่อยากจะคุย
I want to talk. Don't do something foolish.
จะทำอะไรโง่ๆนะเว้ย
You come for me!
มึงจะเอากูใช่ไหม
Come on!
งั้นก็เอาเลย รอรอ นี่แน่เด็ดปืนมันได้ โอเคมีอีกกระบอกหนึ่ง อ้าว ปืนโคตรเท่ อันนี้ปืนอะไร ปืนธรรมดา ทำไมไม่ drop เป็นปืนคู่ให้เลยวะ เอาละกูลืม ผมลืมหยิบ อืม จะต้องทิ้งปืนมันโหยลืมเปลี่ยน เกรนเจอร์ เอ้ย ปืนแม่งไม่สวยวะ ไม่ชอบของเกรนเจอร์เท่าไหร่ หน้าแอนมาทางนี้เชียว อ้าวถ่าย โอเค คนสุดท้าย ชื่อว่า Black Bell เป็นผู้หญิงซะด้วย เธอใช้ปืนอะไรนี่เราจะสามารถได้ปืนเธอได้ไหมวะ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานที่ของ มือปืน Black Bell กันแล้วนะครับ
Easy. Whoa.
มีดนตรีประกอบด้วย เป็น cutscene ให้เราเลย
Oh, hello?
แกนะ
You a bounty hunter?
เป็นนักล่า ค่าหัวหรือเปล่า
Uh, now I ain't.
ก็ไม่ใช่
You Black Belle? I'd like to talk to you about your Wild West days.
ก็อยากจะคุย
I don't care much for reminiscing.
ด้วย นู่นนี่นั่น
You got any friends as bounty hunters?
เข้าใจแค่ นั้นแหละ
None that spring to mind.
มันก็คิด ว่ามีคนตาม
Well, then you done led them boys here and you none the wiser.
มีคนตามเรามาไหม นั่นไงมีคนตามมา
Ah, those bounty hunters.
Knew my luck had run out sooner or sooner.
Well, get inside. I'll tell him you're gone.
Oh, no, no.
ปืนอยู่ใน มือผมขอได้ไหมป้า
I ain't hiding from them scalp hunters. Running from 'em neither. And fighting? Yeah, if it's just me against them, <laughs> that'd be a waste of time and nitroglycerin.
Well, let me know what I can do.
You want that Wild West story, don't you?
Yes, I do.
All right, get up here quick. Now when I give you the word, hit that. Whole place is wired.
มีกับดักซะด้วย
Black Belle, I got a contract here for your life or your liberty.
นักล่าค่าหัว ชุดสีขาว
We'd sooner it be liberty.
That's mighty reasonable, mister. Come here, let me take a look at it.
Come on! Oh, come on!
ก็ต้องรอมันมา
Stop just there. Now.
โอเคมันบอกให้เราดึง ตายไปซะไอ้เวร
I'm trapped.
เดี๋ยวเราจัดการพวกมัน
Hey, look! They're trying to flank us! No mercy! Finish the bastard!
ล้มก็ซ้ำข้างหลังก็มี
You're trying, boy!
Lady, I can't see you much in need of my help.
ยิง
Sugar that sweet! You're lucky
เปลี่ยนปืนดีกว่า
I'm all married out.
เอาปืนพกปืนลูกโม่
Coming back round the front. We're rich here too.
เอ้ามันตายแล้วเนี่ยวะ
Blow 'em to chuck.
มันมาอีกมันมาอีกแม่งเอาปืนแบบนี้มาเลยเหรอวะ เอ้าโดน กูอีก
Expecting a fight, all right. They brought a Gatling gun. It ain't over yet.
<laughs> ตาย
Guess their friends heard the hubbub.
วิ่งหนีไปละ
That plunger, you want to see 'em fly. That one, he's going for the Gatling. There's gonna be some price on me when all this is done.
นี่ยิงไม่ โดนวะ
Right,
ยิงได้ยิงดีนะพวกมึง
You don't get this.
หมวกก็ไม่ใส่ ตาย คนสุดท้ายไหม ไปตายดิวะ เรียบร้อย
Is that the last of 'em?
Yeah, you got them scalp hunters off your back.
Uh, for now.
For now. So, you gonna tell me about your Wild West days, running with Jim Boy Calloway?
Little boy Calloway? <laughs> The only running he did was away from a fight. And that's about the end of it.
Well, the man's apparently a famous gunslinger.
Yeah, so they say. But, uh, don't get what's famous confused with what's true. The ones of us that lived that life, we was too busy being scared for our scalp to talk to no newspaper writers or dime novel men. Yeah.
Well, what were they like then? Those days they all talk about.
Hmm, same as now, I guess. Only longer ago.
All right. I'm gonna need your picture, too, if it ain't a trouble.
No, sir, no trouble at all. Can't be worse than those awful drawings on the wanted posters.
<laughs> Hell, great. Uh, you stand over there and uh, let me get this thing ready.
เตรียมถ่ายรูป
Uh, ready?
ก็คืออาเธอร์ก็จะ ไม่ทำผู้หญิงนะ
How do you want me?
ครับ
Like this?
ก็คือการเป็นลูกผู้ชาย โอเค เอาท่านี้ก็ได้วะ
Okay.
จริงๆมันจะกดให้
Got it.
ให้เปลี่ยนท่า
And I guess I'll be on my way.
ได้นะ
Here.
<laughs>
Well, thank you, Missus Bell.
ปืนอะไรเนี่ยอยากรู้อ่ะขอหน่อยดิ
You gonna be all right?
Oh, been running for twenty years. Suppose I'll be running till I drop. Just the way it is.
Good luck.
หลังจากที่เราจัดการ quest ของมือปืนทั้งสี่คนให้เรากับให้เรานอนหนึ่งคืนนะครับ แต่ผมจะนอนสองครั้งแล้วก็ตื่นตอนเช้า แล้วก็กลับมาที่ร้านเหล้าร้านเดิมนะครับ ต้องมาถาม มันก็อยู่ที่เซนต์เดนิสนะครับ แล้วก็จะต้องไปหามัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซนต์เดนิสกันแล้วนะครับ มันไปทำอะไรอยู่ที่เซนต์เดนิสวะเนี่ย โอเคถามดิ
Hey, I'm looking for Boy Calloway and a man writing a book about him. This the riverboat they're staying on?
Yes, sir, they're here. Round this time, Mister Calloway usually enjoying a drink on the observation deck. You, you can follow me.
อ๋อมัน
If you're quick, you might catch him sober.
มาเปลี่ยนที่ดื่ม ตัดไปเลยแล้วเนี่ยโอ้
Oh, my friend with no name.
เพื่อนของผมที่ไม่
You found us.
มีชื่อ
Sure.
เขาเจอเรา
How did you get on?
แล้ว
About how you'd expect.
Well, any good anecdotes?
Anecdotes.
From the old days?
Uh,
ไม่ได้ลงมอดแปล ไทยก็เสียใจด้วย
to be honest, things went a little differently.
แต่มันคงไม่สำคัญหรอก
I did shoot a lot of people. I thought that's sort of what you wanted.
Well, I'd, uh, <clears throat> yes, that'll be fine. Do you think anyone noticed it was you?
Noticed? I think the people I shot noticed.
<laughs> I mean, do you think anyone would mind if I, if we said he'd done it? Boy Calloway.
Sure, I don't care, just as long as...
Share the money? Of course I will. <laughs> Literature is a filthy business, but sometimes it pays well,
ข้างใน นั้น ไอ้คารา เวใช่ไหมนั่น ขี้ เมา
especially when you lie.
Great.
Not so goddamn fast. What the hell's going on here?
Uh, nothing.
Who's this grass snake?
Uh, you know, I don't know.
You've been being me.
I'm nobody, buddy.
And I'm somebody! And I can't have any nobody being this somebody, you goddamn... I don't know what the goddamn you are, but trust me, it ain't nothing I want to be, so you can't be me.
เมาจน แม่งพูด พูดกวน ประสาทไปหมดละ
What a way with words.
Oh, damn you, Theodore Lemon! You're a snake! Damn you! Eat damn you, nobody!
Hey, I'm already damned.
Oh, God. But I can't take credit for that much.
นั่ง สบายเชียว
I, Dem says I didn't. I... I'm an old man. This never happened to Achilles, or Gawain, or Caesar. It can't happen to me. I'm gonna kill both of you.
Yeah, calm down.
อะไรวะเนี่ย บ้าไปแล้ว
I'm a legend!
ฉันคือตำนาน
Yes, you are!
All right, all right, well, let's prove it one more time.
I don't have to prove nothing to you, nobody.
No, of course you don't. Well, maybe you need to prove something to you.
<laughs> You got quite a way with the words.
Maybe uh, you should write my book and we should kill Plato here.
Now, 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 let, let's not.
<laughs>
Now, come on. Who shall we kill? Uh, you kill, I mean.
Ah, damn, I slayed my dragons years ago. I'm a tired old man.
Uh, now you're drunk and you're bored and you're a mess.
Yeah. Well, I always hated Slim Grant.
ก็คือมันเมาแล้วก็
Oh,
เพ้อเจ้อมาก
he killed my cousin. But that was years ago.
Well, where's Slim Grant? Who's Slim Grant?
This is him, an old friend of Mister Calloway's.
He ain't no friend of mine.
He's state marshal now, out of Annesburg.
State marshal? Make a damn cousin killer state marshal, do they?
All right, I'll go get him.
Great. We'll wait for you at Brandywine Drop.
All right, just sober up and start practicing. Otherwise, this won't be a book, it'll be a memorial.
Uh, whatever you say. You know what? I kinda like it.
ก็คือมันก็เมาแล้วทับตัวบ้าๆบอๆนะครับ ก็ก็ให้เราไปฆ่าคนที่ไปฆ่าลูกพี่ลูกน้องมันนะครับ โอเคก็ได้เรื่องว่าแต่มันอยู่ที่ไหน ใช่ อ๋อ มันเป็นนายอำเภอเหรอเนี่ย อ๋อ ต้องไปฆ่ามัน โอเค เราก็จะตัดไปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ที่แอนเนสเบิร์ก ตอนนี้เราก็มาถึงแอนเนสเบิร์กกันแล้วนะครับ Sheriff Office สถานีของนายอำเภอ สวัสดีครับ
You. I'm looking for Slim Grant,
ผมมองหาตามหาสลิปแกรน
state marshal. Heard you boys know where to find him.
Oh, Mister Marshall was here last week. I think he headed up to Beaver Hollow looking for some outlaws.
กูว่ามึงแน่ๆ มึงจะมาแถ
Coming back?
Sure, when he catches them fellers he's been after.
How long's he been gone?
Well, a couple of days.
เฮ้ย ปืนอะไรว่า อยู่ใน
You ain't gonna go look for him?
If your boss's boss, who you all hated, went missing, possibly dead, at the hands of a bunch of violent wanted men, would you go looking for him?
ที่เก็บปืนมัน
Well, yeah, probably, 'cause I'm a fool.
Well, when he's dead, maybe I'll become marshal. I'll be a hero riding a horse from town to town, mister. Think of that.
Good luck with those dreams.
เราก็มาถึงสถานที่ของไอ้เจ้าสลิมแกนกันแล้วนะครับ โอ้โห มามีเป็นพวกเลย สามารถคุยกับมันได้ ถามคำถาม
You fellas don't happen to have a state marshal here, do you?
เอาไอ้เหี้ยคุยไม่ได้เหรอ คุยไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยเอาไอ้เหี้ยนี่เป็นใส่ยิงแม่ง อ๋อมันโดนจับอยู่
You must be Slim Grant.
เอาบักปืนอีกปืนลอย
Slim Grant.
อ๋อมันเป็นผู้ดีอยู่นี่หว่าสลิปแกรนนึกว่ามันเป็นหัวหน้าโจรพวกนี้ไม่ใช่
Yes, indeed, son.
เอาต้องแบกเอาแล้วเนี่ย ลืมกัน
I need a favor, Mister Grant. It's nothing big. I'll explain on the way. You might as well relax. Look at the floor.
แต่ยังไม่รู้หรอกว่าฉันต้องการอะไรเลย
This is real peculiar. I'm state marshal, you know. Yeah, I know. Just sit tight. Hold me from here.
Are you gonna tell me what the hell is going on here?
I was, before you got so short.
มันคือที่ไหนวะ จุด จุดวางจุด drop คน ไกลไหมวะ เหยียบอะไรตายแล้วไม่รู้
Well, then I saved you from drowning, too.
โอเคอีกหลายกิโลอยู่
Horseshit, I'm saving you. This is just a little detour on the way to Liberty.
เราก็บอกว่าฉันเป็นคนช่วยนายนะเว้ย
Go again, Mister Grant. I ain't doing
แต่นี่ก็คงรู้สึกว่าอ้าวจะพาฉันไปไหน
Down here. Almost over.
ข้างล่างนี้สินะ
Yeah.
โอเคพามันมาให้ไอ้ไอ้จิมบอยคาราเวล้างแค้นสินะ ได้เวลาให้ไอ้จิมบอยคาราเวล้างแค้นแล้ว
So you got him.
เรียบร้อย
I think so.
Did you kill his cousin back in eighty-two?
Whose cousin? My cousin. I never shot no one didn't deserve it.
ลูกพี่ลูก น้องของฉันไง
Uh, you shot Jed Calloway.
มันจะ ล้างแค้นกันแล้วเว้ย
And I told you then I'd shoot you too. And I would've. You'd shown up. I was there. No, you weren't. You left town.
คู่แค้นวะ
Take that back. I don't care now. It's nigh on twenty years ago.
ผ่านมายี่สิบเอ็ด
We're old men.
ปีแล้วเว้ย
We're lucky. Hey, you're an old man.
สู้กับฉันสิ เหมือน ไอ้ที่เราจับมาจะไม่อยากสู้นะ
Uh, fight me. Bit late, isn't it? God
มันก็คง คิดว่าแบบสายเกินไปละไอ้เหี้ยโดนยิงตาย
damn you! Oh!
ความแค้นล้วนๆโอเค
Well, that settles that then.
ฉันยิงมันข้างหลัง
Goddamn back!
กูยิงมันข้างหลังได้ยังไง
God damn you!
แม่งเอ้
God damn both of you!
ย
Now calm down. Who cares?
อ๋อ มัน มันไม่ ชอบ
You should have shot him twenty years ago.
ที่ ยิงคนจากข้างหลัง
He's dead now.
สินะ มันไม่แมน
Sickness scum like you and you, Plato!
อ่าแล้ว โทษมั่ว
Come on, draw!
Why?
I said draw, goddammit!
หัวร้อน
No.
Yes!
นี่ยิงแม่งกูยิงก่อนเว้ย ยิงทันยิงทัน ปกติไอ้ mission นี่ยากมากเลยนะ
Shit!
พยายามให้ยิงให้โดนหัวให้เร็วที่สุดไม่งั้นเราตายแทน
Shit, indeed. Still, at least now you got a,
เดี๋ยวร้อยมันก็ ตายแล้ว
an ending to your book.
จุดจบ
He's dead.
ที่นายจะ ต้องเอาไปเขียนในหนังสือของนาย
Oh, don't start now.
Huh? No, I'm not starting. I'm...
ฉันไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำ
I'm happy.
ฉันมีความสุขมากเลย
I'm free.
ผมเป็นอิสระแล้ว
I can finally go back to writing westerns instead of being in one.
ในที่สุดก็ เขียนจบสักที
Yeah, he was pretty wild. I know some wild people.
He was
มันก็คงจะเบื่อแหละ
certainly complicated.
I'm sorry I shot him.
No, and you didn't shoot him.
He did. In the back, after he mortally wounded Slim Grant.
อาเธอร์ก็บอกว่าผมเป็นคนยิง ไอ้นี่ก็
Fair and square.
บอกว่าคุณไม่ได้ยิง
Yeah,
ไอ้สองคนนี้มันฆ่ากันเองต่างหาก
that's it.
Last of the gunslingers.
ก็โยน
Well,
ความผิดให้พวกมันนะ อาเธอร์ก็ไม่ผิด
more or less, I guess.
There's more?
ผ้าพันคอทะลุออก มาแล้วนั่น
Oh, there's always folk to shoot you in the back and <laughs> then rewrite history.
Oh, hey, where do I send the money?
<laughs> จะส่ง เงินที่ไหน
Send it to Tacitus Kilgore. No, that ain't my real name.
ส่งเงินไปที่ Tacticus คิวกอนั่นไม่ใช่ชื่อจริงของผมหรอก อ้าวมันไปแล้วเหรอ เฮ้ยเคจะได้ปืนคาราเวยสองกระบอก เอาเก็บไม่ได้เหรอ รูทได้ โอ้ยเก็บสองกระบอกไม่ได้ อันกระบอกนี้ผมใช้บั๊กทำมานะครับ อีกคนนึงอะไอ้นี่เหมือนจะไม่มีอาวุธนะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจล่ามือปืน แล้วก็แถมได้ปืนเทพมาห้ากับประมาณห้ากระบอกเอ้ยไม่สี่กระบอก อีกคนหนึ่งเป็นปืนของผู้หญิงมันเป็นไรเฟิลมั้ง ก็ไม่สามารถเอามาได้ แต่อาเธอร์ก็ไม่ได้ฆ่านะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงก็ให้เกียรติก็เป็นลูกผู้ชายอะโคตรเท่อาเธอร์แม่ง คนอะไรเท่ชิบหาย โอเค ไว้มาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย